น้อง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 
โอเค โย
นี่ญาติครับ
สวัสดีสวัสดี
เคยมีนะเคยมีอันนี้เคยมีจริง นี่เคสจังหวัดอื่นนะครับ
ไม่ทันเลยวะ ไม่หันลุดไม่หันลงมารุ่นเลยวะ
มันมือนะ
คันนี้จะ
ไม่มีคนเจ็บดีคนขึ้นไปกดจางอยู่
โอ้
ดูคนเจ็บอยู่ในรถกระบะดู ไม่มี
มันบอกว่ารอจอบที่ด่านเนี่ย
มันไหลลงมาใช่ไหม
มันไหลลงมา
มีผู้หญิงขายผลไม้ขายงอกขายอะไรนี่กระบะสีเทาไอ้สี
เจ็บอยู่
90 ไร่ เนี่ยเข้ามาเลยแต่ว่ารถก็
ไปกระบะ เราจะไปกระบะมา โอ้habis dua-dua teh pada.
มันรถเทรลเลอร์เขาจะเข้ามาเล
เขาจอดอยู่ตรงไหนคะตอนนั้น
เขาจอดอยู่หน้าด่าน
อ๋อจอดอยู่หน้าด่านตรงนู้นเลย
หน้าด่าน กำลังทำเอกสารอยู่
อ๋อค่ะ
แล้วก็ผมมัน มาจะโอนตังมาจอดรถคันแรกเลย
อ๋อจอดรถไว้ตรงนี้หน้าธนาคาร
หน้าธนาคาร
ค่ะ
ก็มีรถกระบะคันหนึ่ง ฝากตังค์เสร็จแล้วแกก็เข้าไปอยู่ในห้องโดยสารเหมือนกับว่าเป็นนั่งพักอะไรแบบนี้เพิ่งขายของเสร็จไง
อ๋อรถคันนี้ใช่ไหม
รถกระบะที่มีผู้โดยสารในรถ
ค่ะ
คันหนึ่ง แล้วก็มีรถเก๋งด้วยอีกคันหนึ่ง
อ๋อ
คือน่าจะไม่มีคนในรถนะเทรลเลอร์ที่ว่าไหลชนไหลลงมา
ไหลลงมาเลยใช่ไหม ตกใจไหมตอนนั้นตอนที่เราหันมาเห็นเราตกใจ
ก็ตอนแรกนั้นคิดว่า นายหัว ทำไมถอยรถแรงเร็วจังรีบจะไปไหน
เร็วมาเร็วเลย
ตอนแรกนะ คิดว่านายหัวอยู่ในรถเลย
ค่ะ
ผมก็ไม่คิดอะไรก็ยืนมองตลอดนี่นะแต่ว่าเอาอะไรไม่ทันแล้วว่าจะลงมาลุนนั่นแหละจะบอกเขาก็ไม่ทันแล้ว มันมาเร็วไหลมาเร็วมากครับผม
อันนี้รถมอไซค์เราทั้งสองคันเลยใช่ไหม
ของผมคันหนึ่งแล้วก็แฟนคันหนึ่ง ครับ ครับ
พี่ขับมายังไงอะคะ
ไม่ค่ะหนูจอดกดขึ้น ATM
อ๋อพี่จอดกดตู้ ATM ตรงนู้นเหรอคะ
มันมีมอไซค์อยู่ข้างหน้าสองคันแล้วก็หนูแล้วก็พี่กระบะตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
เขาก็รถไหลมาเลยค่ะ
อ๋อรถกระบะไหลมาก่อน
ไม่รถ
อ๋อรถ10 ล้อรถบรรทุกใช่ไหมคะ แล้วชนรถพี่กระเด็นมาถึงนี่เลยเหรอคะ
ไหลชนมอไซค์ก่อนแล้วก็ชนรถหนูแล้วก็รถที่กระบะคนนั้น
พี่เจ็บไหมคะ
ไม่ค่ะหนูขึ้นไปบนตู้พอดีค่ะ
อ๋อตกใจไหมพี่
เดินไม่ได้เลยค่ะพี่
อ๋อค่ะ
พี่เขาต้องมาพาเดินนะคะ